เดี๋ยวจะให้ดูความยืดหยุ่นนะครับของนักเรียนทั้งสองคน นะครับ ซึ่งไม่ได้แปลว่าคนที่ฝึกมานานแล้วจะยืดหยุ่นกว่า นะครับ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความ ยืดหยุ่นไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับพฤติกรรม แล้วก็การออกกำลังกายการยืดของกล้ามเนื้อแต่ละคนการฝึกฝน เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปด้านซ้ายนะครับเป็นนักเรียนใหม่นะครับที่ใส่เสื้อแขนยาว อันนี้จะค่อนข้าง ตัวกลางๆนะครับ ไม่ตึงไม่แข็งมากก็ถือว่าพอดีนะครับ ฝึกอีกหน่อยสักเดือน2เดือนก็จะดีกว่านี้ นะครับ จะดีขึ้นนะครับ รูปด้านขวาเสื้อแขนสั้น อันนี้จะเป็นนักเรียนที่ผ่านการฝึกมาแล้วประมาณ 1 เดือน นะครับ แล้วพื้นฐานเนี่ยเป็นคนเล่นโยคะอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างตัวยืดหยุ่น นะครับ flexibility นะครับ ค่อนข้างยืดได้ดีมากเห็นไหม เกินมุมองศาที่ตั้งไว้ นะครับ ไม่ได้แปลว่าคนที่ตัวแข็งจะทำไม่ได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึก ข้อดีของตัวอ่อนคืออะไร จะสามารถเล่นท่าที่ออกแบบโปรแกรมให้ได้ดี แล้วก็เรื่องของการบาดเจ็บนะครับ การ save ตัวเองจะค่อนข้างสูงกว่า เพราะว่าคล่องตัวยืดหยุ่นนะครับทำได้เกือบทุกท่า ข้อเสียก็คือเกินมุมนะครับ ยืดเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ตัวอ่อนมากๆเนี่ย เวลาเราจะยืดหรือจะดัดตัวเนี่ยจะค่อนข้างยาก เพราะว่ามันเกินมุมองศาที่กำหนดไว้ นะ เพราะฉะนั้นต้องพอดีมากๆ ขึ้นอยู่กับกีฬาแล้วก็ประเภทที่เราต้องการออกกำลังกาย นะครับ ถ้าเล่นโยคะมันอาจจะดี นะครับ แต่ถ้าอ่อนมากๆเนี่ยยืดยังไงก็ไม่โดนนะครับ ขากว้างเกิน 180 องศา มันก็ยืดไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ ผมอยากจะให้ดูไว้เป็นตัวอย่างก็ไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ทุกครั้งที่ออกกำลังกายเนี่ยควรจะ ยืดกล้ามเนื้อบ้าง นะครับ เราจะทำให้เราแบบคล่องตัวขึ้นแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ให้เวลาสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนพลาดแล้วก็ ละเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการยืดหลายแบบนะครับ ยืดคนเดียว นะครับ ยืดเป็นแบบ 2 คนก็ได้นะครับ ยิ่งคนตัวอ่อนเนี่ยอาจจะต้องยืด 2 คนนะครับ คนไหนที่ยืดคนเดียวที่สอนยืดคนเดียวเพราะว่าเวลาไปที่อื่นเนี่ย เวลาไปนอกสถานที่ไปสวนไปอะไรต่างๆเนี่ยสามารถยืดเองได้บ้างนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีโค้ชตลอด นะครับ แต่ในกรณีที่ใครอยากตัวอ่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ 2 คน ใช้แรงกระทำอีกคนหนึ่งจะช่วยได้ดีกว่านะครับ ลองดูนะครับ ออกกำลังกาย ให้ถูกวิธีแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อทุกครั้งหลังจากออกกำลังกายด้วยนะครับ